ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณที่ติดตามละครเราอะไรเงี้ยครับคือก็เป็นเป็นกำลังใจของพวกเรามากๆเลยครับ
แต่ก็คือไม่โกรธเพราะว่า
คิดไหมว่าเขาจะด่าเยอะขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าเขาจะด่าเราเยอะอย่างนี้นะฮะแต่ก็คือเราดีใจนะในการที่เขาด่าแสดงว่าเขาเออเขาเขาดูแล้วเขาก็แบบติดตามอะไรอย่างเงี้ย ละครคือเธอนะครับก็สองตอนสุดท้ายแล้วครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ครับจุดจบของสายขิมกับก้าวกล้าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ก็เป็นก็งอนกันไปงอนกันมาอยู่ครับไม่เข้าใจกัน
หลายคนบอกว่าเป็นละครไบโพล่า
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวงอนเดี๋ยวดีเออ
อารมณ์มันสวิงมากค่ะ
ตอนผมเล่นผมก็สวิงนะครับ ตอนนี้ผมยังสวิงอยู่เลย
ตอนดีด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็รู้ว่าเมื่อคืนก็มีเสียงชื่นชมในเชิงลบเยอะ
<laughs> ใช่ครับมันก็มีบ้างครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครสองคนก็เป็นคนที่แบบ
เออ
ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแอบเหมือนกันมากอะไรเงี้ยครับก็เลยเวลา จะงอนกันจะคืนดีกันมันจะยากนิดนึงครับ
แสดง
ฝากให้กำลังใจเขาสองคนด้วยครับ
แสดงว่าแฟนคลับก็อินใช่ไหมด้วยความที่เขาก็เหมือนด่าด่าไปเลยอะใน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเขาอินนะฮะครับผม
เออเออ
เรียกว่าเรียกว่าคอมเมนต์ real real time มาก
เรียน
real time มากครับก็แบบโอ้โหแบบเต็มที่ครับมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
ก็
จริงๆ
เออ
ถือว่าประสบความสำเร็จ
โอได้เช็ค feedback หรืออะไรบ้างไหมคะเวลามีคนเข้ามาด่าก็มา
เช็คครับเช็คครับ ก็
เขามาชื่นชมชื่นชมเรา
ก็มีชื่นชมหลายแบบเลยฮะก็ก็โชคดีที่เดี๋ยวนี้เรามีดูย้อนหลังแบบ real time ใช่ไหมครับใน Netflix ในอะไรก็รู้สึกว่าเออมันทำให้คนดูได้อัปเดตกับกับเรื่องได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่แอนบอกว่าจริงๆอ่ะเตรียมเตรียมฉากจบไว้หลายแบบ
ครับ
เออแล้วเขาก็จะลุ้นว่าอ่ะส่วนมากละครพี่แอนฉากจบมันจะไม่เหมือนที่คนดูคาดหวัง
ครับ
อืม
เราคาดหวังของเราเองอย่างไร
ไม่
คิดว่าคิดว่า
บ้าง
ไม่กลัวกลัวโอ๊ตตอบกลับมาผมก็ถ่ายอันเดียวไหมครับ
คนดูจะจะรู้ จะรู้สึกยังไงกับกับกับกระแสคนดูตอนจบมาแอบลุ้นยังไงไหม
ก็ลุ้นให้เขา happy กันนะครับก็ไม่อยากให้เขาแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามตรงๆคือเขาถ่าย
แต่บอกเลยว่า happy happy ครับ
เออเขาถ่ายหลายเขาถ่ายเขาถ่าย
หมายถึงคนดู happy หรือ
เฮ้ยผมบอกได้ไหมพี่
ตอนจบ
เออไม่ได้
ต้องให้ดูก่อน
เขาถ่ายตอนจบไปหลายอันไหมหรือว่าอันเดียว
อันเดียว
ก็มีหลายแบบครับ
อืม
ใช่ครับจริงๆเรามีเปลี่ยนตลอดครับไม่ต้องแค่ตอนจบอะครับ
เออ
ในระหว่างทาง
อันนี้อันนี้อันนี้บอกพี่หรือบอกพี่แอน
บอก
คือระหว่างทางใช่ไหม
เออ
ครับ
ระหว่างทางคือไปแบบเปลี่ยนไป
ตามสถานการณ์
ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยพี่ ก็มันมีบ้างครับก็คือแบบว่าจริงๆเราละครเราก็จะมีการแบบอัปเดตเปลี่ยนแปลงบ้างหน้างานบ่อยครั้งอะไรเงี้ยครับอืมก็มีหลายคนเหมือนกันล่าสุดก็บอกว่าทำไมโอ้ต้องลงน้ำอะไรเงี้ยมันไม่มี
เออเดี๋ยวฉากนั้น
ทำไมต้องลงน้ำอะไรเงี้ยครับ
อยู่ๆก็เดินลงไป
ไม่มีครับในบทไม่มี
เออ
คืออยากลงเอง
แล้วมันเดินลงไปทำ
พี่แอลบอกอยากให้ลงครับ
อ๋อ
แล้วบอกเลยว่าหนาวมากหนาวมากลงกับย่าสองคน
ขอ
เออ
ขอพูดอันนี้นึ เรื่องแบบ love scene แบบว่ามันมันดุแบบว่าทุก
ครับ
อี พี เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หลังจากนี้มันจะยิ่งเดือดไหม สิบสองต่อสุดท้าย
มีบ้างครับไม่ไม่ขาดหายอยู่แล้วครับสำหรับ
อืม
love love scene ใช่
จริงๆ love scene นี่คือเสมือนจริงหรือจริง
จริงสิ
มันจริงสิพี่จริง
เออ
จริงครับ
อืมแต่เมื่อเช้าถามพี่แอนมาพี่แอนบอกว่าจริงๆอ่ะเขาเหมือนเขย่านักแสดงใหม่หมดเลยแต่ว่าคนที่ห่วงที่สุดเขาคือโอเพราะว่าเหมือนต้องทำงานกับทีมที่เป็นผู้หญิงทั้งผู้จัดทั้งผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
ก็บอกเลยว่าเป็นเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากๆเรื่องหนึ่งในชีวิตครับหนักมากๆเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อด้วยความที่เราถ่ายยาวนานด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ยากในการอัปเดตเอ่ออารมณ์แล้วก็ continue ต่ออารมณ์อะไรเงี้ยครับแต่ก็ครับผม
เหมือนพี่แอนบอกว่าต้องเรียกเข้าไปคุย detail ว่าละครผู้หญิงมันก็จะมีความอะไรอย่างนี้อย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็ต้อง
เออยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็พี่แอนก็จะเรียกไปตลอดครับก็เอ่อเรียกไปเข้าห้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยอัปเดตว่าเป็นไงบ้างจริงๆตั้งแต่เล่นแบบสิบตอนแรกก็มีการคุยกันก่อนเลยครับว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
จริงๆโอเป็นไปตามที่พี่แอนต้องการมันไม่ได้ปลดบล็อก
ผมว่าเป็นไปบ้างไม่บ้างครับแล้วแต่ใช่แต่ก็แต่พี่แอนก็ happy ครับผมก็รู้ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนกับพี่แอลน้องย่าอะไรเงี้ยสุด
เขาเฮียบจริงไหมเพราะตอนนี้พี่แอนถูกเป็นผู้จัดจอมเฮียบไปแล้ว
ๆเฮี้ยบไหมก็เฮี้ยบครับแต่เฮี้ยบในในทางที่ดีอะไรเงี้ย